สวัสดีครับอยู่กับช่องนิ้งหน่องขาแรงแซงทีละ3นะครับ รอแมคโครทำทางให้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าไปเอาตอนแรก ค่อยเข้าไปฝั่งนู้นนะครับ นั่นนะครับ ทีนี้ทางมันขี้เหร่นะครับเลยเข้าไปไม่ได้ก็เลยให้ แมคโครทำทางให้นะครับ ถึงมีแผ่นเหล็กก็ ลื่นเหมือนเดิมนะครับ ทางมันขี้เหร่ด้วยนะครับ โคก็เลยจัดให้ ก็ ที่แรกเขาให้ ลองวิ่งไปฝั่งนู้นก็ไปไม่ได้ติด ไอ้เขาเซเว ระดับนะครับยิงระดับ ก็เลยพากันขับมาฝั่งนี้คืนนะครับ ก็ แมคโครทำทางให้อยู่ก็เลย พากันนั่งรอ ก็ตักดิน ในนี้ออกทั้งหมดเลยนะครับ วันนี้ถ้าฝนไม่ตกก็คือจะทำโอนะครับ แต่ดู ท่าทีไปแล้วน่าจะตกอยู่นะครับ มาแล้ว โอ้ ทำเป็นบันไดแล้ว นี่ไม่ต้องใช้รถแล้วครับ โอ้ ใครลั่นเนาะ นี่แมคโครจัดให้เลยครับ ถ้าได้ทำก่อนฝนตกถนนน่าจะดีอยู่นะครับ เนี่ยช่วงนี้ ฝนมันยังไม่ตกนะครับคือ ถ้ามีรถเกรดหรือว่ารถไถก็ได้นะครับ ทำทาง ก็มัน จะแน่นเลยนะครับมันก็สามารถวิ่งได้ เมื่อวานว่าจะทำก็ ไม่ได้ทำนะครับ ก็เลิกงานแล้วมัน หัวหน้าเขาเดินมาประมาณ 18นะครับเลยถามแกเห็นแกพอดีเลยถามว่า มี6 ล้อ ทำโอไหม มีโอให้6 ล้อไหมเพราะว่ามีนี่ต้องการเอาดินออกก็ ทำได้เลยแต่ต้องขอเขาทุกรอบนะครับ ทุกครั้งไม่ใช่ทุกรอบทุกครั้ง ในแต่ละวันนะครับ วันไหนเราจะทำคือต้อง ถามเขาก่อนนะครับว่ามีโอให้ทำไหม ถ้าไม่มีก็แสดงความเสียใจกับ ทีมงาน6 ล้อด้วยนะครับ แสดงความเสียใจให้ตัวเอง วันนี้ก็เติมน้ำมันไป น่าจะเติมให้60 ลิตรนี่แหละนะ จานชูไม่รู้ไปทำอยู่ตรงไหนครับ น่าจะ ไปขุดกระแพง มองหาจานชูก่อน โอ้นี่ จานชูอยู่ตรงนี้ครับ ฮะ ไหน ไม่ลงในโทรศัพท์นี่แหละ
ฝากลงช่องที่
นี่
ทำทางเสร็จก็ฝนตกไม่ได้วิ่งทีนี้ ฝนมาแล้วนี่
แส ดงความเสียใจด้วยนะ ไม่ได้แสดงความยินดีเลย เอาปิดกระจกหมดอย่างนั้นนะฝั่งนู้นนะ เอาปิดทำไมอ่ะ
ตายแล้ว รางมันเสีย มันตกเวลาขี่ไปตกหลุมแล้วมันเลื่อนลงเลย
เนี่ย อ๋อ โอ้ ติดเครื่องนี่เอ๊ะเย็นฉ่ำเลยเนาะโอ้
ออกหมดแล้วดิ กระจกไม่มี
คันนี้ แอร์กี่หรือเปล่านี่ แอร์กี่
ก็ไม่มาตักฝั่งนี้ก่อนเลย
ฮะ
ไม่มาตักฝั่งนี้ก่อนเลย
ดูทรงไปแล้วเขาน่าจะตักฝั่งนู้นแหละ
คอยไปห้าสมัคร ครับ
เอาที่หรอก
เอากุ้งแผ่นเหล็กแล้ว ใส่แผ่นเหล็กหมดแล้ว เราทำทางอะไร
อะไรนะ
เอาจ้ะ
เอาดินนะ
ที่อะไรที่อะไร
เอา
ที่อะไร
เนี่ย
บ้าน
อ๋อแบ่งกันคนละโซน โอ้มีการแบ่งกันอีก
เราต้องไปนู่นไปนู่น เราปูเป็นเหล็กแล้ว
ไหนวิ่งไปฝั่งไหน
นู่นน่ะ ใช่ถึงนู่นก็อ้อมนู่นใช่
ฝั่งนู้นนะ อ๋อวิ่งทางนี้ก็เดินได้ไม่ใช่ป่ะเนี่ยมันก็แข็งอยู่
เนี่ยตรงคอ ตรงเปล่า
แข็งอยู่แข็งอยู่
ได้ไหม ถ้าได้ก็เข้าเลย ลองดูดิ วิ่งรถเบาดูก่อน
รถเปล่าได้อยู่แต่ถ้ารถนั่งเนี่ยไม่ได้เนี่ย
ไปนู่นเลย
เนี่ย อ้อม อ้อมมั้ง เราไปฝั่งนี้เลยครับ ดูท่าทีว่าดินแข็งอยู่ ให้แมคโครนั้นทำทางรอก่อน เราหน่วยเสียงกล้าตาย ไม่รู้ว่าจะให้ขุดดินตรงไหนออกนะครับ โอ้ ดู วิ่งไปฝั่งนู้นครับ เราก็มาเอาดินตรงนี้
อันนี้ก็อ้อมตรงไปเลยตรงนี้เลย
ครับผม
ง่ายกว่า
ครับ
แต่วัดดึงนี่ก่อนแป๊บนึง
ฮะ
ถ้าเอาตรงไปนี่เลย ดี
หนวกหูครับ เดี๋ยวเซฟต้อง safety มันมาด่าอีกครับไม่รำคาญ จานชู จอดทำไรเขาให้ทำงานไม่เฉยๆ ว้า ดินก็แห้งแข็งดีนะครับ ถ้าได้ทำตอนที่ว่า ดินมันแห้งนะครับทำทาง แล้วก็บดอัดให้แน่นๆมันก็ จะวิ่งได้นะครับ โอ้ ติดแตรอีก เดี๋ยวผมติดบ้างครับเมื่อวันนั้นจะติดอยู่แต่อารมณ์เสียครับ เลยไม่ติด ถอดแตรด่วนไม่ได้ครับจะ อยู่บนหัวร็อกกี้ น็อตมันมีแต่สนิมเลยไม่ได้ถอดออก เลยก็เห็นแตรอยู่ที่ยุ้งอันหนึ่งก็ จะลองเอามาใส่ดูนะครับว่า มันจะใส่ได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ก็คือว่าอีกอย่างมันไม่มีที่ต่อสายลม แต่ที่ต่อเขาไม่รู้อยู่ไหนครับน่าจะได้ซื้อใหม่เลย ถ้าต่อก็น่าจะต่อเข้าตรงนี้นะครับขาวๆ ฮะ อ๋อ ไปทางนู้นก็รอมาทางนี้ก็รอครับงานนี้ลำบากแน่ หกล้อเล็ก ฝั่งนู้นก็ใกล้จะทำทางเสร็จแล้วนะครับ โอ้แม่ โอ้เหล็กอันตรายนะครับนี่ โอ้รุมกัน2คันเลยตรงนี้ ฝั่งนี้ ทำได้เร็ว เห็นเขาว่าคนงานเขา30กว่าคน ฝั่งนู้น ว่า100กว่าคนทำไม่เท่ากับ ฝั่งนี้เลยนะครับ ดูลงเยอะนะ แล้วก็ได้เทอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ